สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาปลูก ผักกาดนะครับผักกาดขาวนะครับผักกาดขาวต้นลูกผักนะครับ ที่ว่าผมได้ทำการเพาะไว้นะครับ ที่เพาะไว้ในโรงผักนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเป็นแปลงผักนะครับ แปลงผักเล็ก ๆนะครับ โดยใช้กล่องไม้นะครับ เป็นคล้ายๆไม้พาเลทนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าไม้นะครับ ตัวจะชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปได้ไม้มานะครับ4กล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปลูกนะครับ ในกล่องไม้ด้วย แล้วก็จะทำเป็นแปลงผักเล็กๆด้วยนะครับ เพื่อจะปลูก ผักกาดขาวนะครับ เพราะว่าในส่วนของผักกาดขาวนะครับ ที่ผมเพาะไว้นะครับ ทีแรกผมว่าจะปลูกในนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับ ปลูกในโรงผักน้อยของผมเนี่ยมันไม่น่าพอนะครับ ผมเลย จะมาขยายนะครับ เอามาปลูกไว้บริเวณข้างนอกด้วยนะครับ ก็ ผมจะทำเป็นแปลงผักนะครับ เล็กๆนะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูกล่องไม้นะครับ แล้วก็สถานที่ที่จะปลูกเลยนะครับ ผมแล้วก็จะพาไปดูลูกผักด้วยนะครับ ลูกผักเนี้ยมันพร้อมปลูกแล้วนะครับ พร้อมที่ จะแยกได้แล้วนะครับ ก็สำหรับกล่องไม้นะครับ กล่องไม้ผมได้มาไม่เยอะนะครับ ผมได้มาแค่นี้นะครับ บางทีเหมือนเจอตามข้างทางอะไรผมเก็บมานะครับ นี่ผมว่าเราเอามาทำปลูกผัก ทำเป็นแปลงผักเล็กๆได้เลยนะครับ เราเอาดินใส่ลงไปใน กล่องไม้เนี่ย เราสามารถปลูกผักได้โอเคเลยนะครับนี่ ผมได้มาแค่4กล่องเองนะครับ ดูเหมือนแบบเป็นยาวๆนะครับนี่ ผมจะเอาดินมาใส่แล้วก็ปลูกผักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณนะครับ บริเวณที่ผมจะปลูกนะครับ นี่เลยผมจะปลูกตรงนี้นะครับ ข้างนี่เลยนะครับ ตรงบริเวณโล่งๆตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้จะมีเป็นรองนี้มันแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาดินใส่เข้าไปอีกนะครับ แล้วผมก็จะปลูกผักในนี้ด้วยนะครับ ผมส่วนกล่องไม้เนี่ย ผมอาจจะตั้งเรียงยาวเลย ยาวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเนรมิตตรงนี้ให้เป็นแปลงผักเลยนะครับผม นี่นะฮะ ปลูกตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมต้องเคลียร์ที่เคลียร์อะไรตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกผักอีกนะครับผมสำหรับลูกผักนะครับ นี่เลยลูกผักโอ้โห เต็มเลยนะครับ แน่นด้วยนะครับ นี่อันนี้ผมแค่โรยไว้แค่ครึ่งซองนะครับ ยังได้ขนาดนี้นะครับนี่ลูกผักเราค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะครับนี่ เริ่มแตกเริ่มอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะไปเคลียร์สถานที่นะครับ แล้วก็พร้อม จัดเตรียมสถานที่รอปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปถากหญ้านะครับ แล้วก็ เคลียร์ ดินนิดหนึ่งนะครับนี่เพราะตรงนี้หญ้ามันยังรกๆอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ เคลียร์ที่อะไรตรงนี้ให้มันโอเคก่อนนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวในรองเนี่ยผมได้ สับดินไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือผมจะปูฟางไว้นะครับ เพื่อให้อมความชื้นนะครับข้างล่างนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำดินนะครับมาใส่ในนี้อีกนะครับ แต่ผมจะใส่ไม่ได้หนา ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้ใส่หนาอะไรนะครับ ก็เอาดินมาใส่พอนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ปลูกผักนะครับ ส่วนตรงในกล่องไม้นะครับ กล่องไม้ผมก็ได้ทำการเอาถุงนะครับ มาล้อมไว้นะครับ เพราะตรงข้างๆนะครับ มันจะเป็นรูนะครับ เป็นรูเดี๋ยวว่าเราใส่ดินลงไปแล้วรดน้ำนะครับ ดินมันจะไหลออกนะครับ เราก็เลยต้องหาถุงนะครับ มาบัง ดินไหลนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมีเป็นรูไม้อยู่นะครับ น้ำก็จะซึมลงไปได้เลยนะครับ ส่วนฟางนะครับ ฟางผมก็เอามาโรยข้างล่างไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้อมความชื้นนะครับ ตรงนี้ดินมันจะใส่ได้ไม่เยอะหรอกนะครับ ก็ใส่พอได้นิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าว่าใส่ดินได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวปูฟางลงไปด้วยนะครับ กล่องไม้ก็เหมือนเป็นกล่องเล็กๆนะครับ กล่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ผมว่าปลูกผักน่าจะโอเคเลยนะครับ นี่ ในส่วนของการจัด ตรงที่ปลูกนะครับ ผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับ ทีแรกว่าจะเอาไว้ตรงกลางด้วยนะครับ กล่องมีไม่พอก็เลยเอาไว้สองฝั่งอย่างนี้เลยนะครับ ปลูกผักตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในรองด้วยนะครับ ปลูกผักให้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะดูก่อนดีไม่ดี ผมอาจจะทำตรงแปลงตรงนี้ไว้อีกนะครับ แต่ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมจะไปเอาดินนะครับ มาใส่ให้เต็มหมดนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับตัวแปลงนะครับ ผมจะทำไว้ประมาณนี้นะครับ ในตัวตรงที่ปลูกผักนะครับ อันนี้ก็ในกล่องไม้นะครับ ผมก็ อัดดิน จนเต็มนะครับ นี่เต็มหมดแล้ว แล้วก็ในตัวรองนะครับก็เต็ม นะครับ อันนี้นะครับผมก็รดน้ำพอให้ดินชุ่มชื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ ตอนช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาผักมาจิ้มกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ ผักนะครับ อันนี้ผมก็ถอนมา เท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ โดยการจิ้มนะครับ ผมจะใช้เป็นไม้ลูกชิ้นนะครับ จิ้มนำ ร่องลงไปนะครับ เพื่อให้เป็นหลุมนะครับ แล้วผมก็จะใช้ต้นนี้ครับ ปลูกเป็นแนวเลยนะครับผม ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับตัวแปลง ผักนะครับตัวแปลงผักเล็กๆนะครับ นี่เลยที่ผมได้ทำขึ้นมาไว้ปลูกผักกาด ขาวนะครับโอ้โหฝั่งนี้ผมก็ปลูกไว้4ต้น4ต้นนะครับ ล็อกละ4ต้นนะครับ4ต้น4ต้นนะครับนี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ในรองนะครับ ในรองผมนี่จิ้มไว้ ยาวเลย จิ้มไว้เยอะเลยนะครับ ต้นค่อนข้างที่ว่าจะยาวนะครับ พวกอันนี้นะครับผมจะกดไอ้ ต้นเหมือนลำต้นเขายาวๆนะครับ ผมจะคุ้ยดินให้ลงไปลึกๆหน่อยนะครับ ให้โผล่แต่ตรงยอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการทำแปลงผักนะครับ แปลงผักเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมทำไว้ที่จริงนะถ้าว่าผมมีอีกผมว่าจะทำไว้ตรงกลางอีกนะครับ ก็เป็นแปลงผักเล็กๆนะครับ เราปลูกผักไว้กินนะครับนี่ผมจะอันนี้คือที่ปลูกผักไว้กินนะครับ ส่วนข้างในโรงผักน้อยนะครับ ผมยังไม่ได้แยกผักเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมก็จะแยกปลูกไว้ในขวดอีกนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาทำแปลงผักนะครับ แปลงผักจากกล่องไม้แล้วก็ปลูกผักในรองนะครับ ก็ปลูกผักไว้กินเองนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ